น่ารักมากใส่เสื้อชูชีพมีห่วงยางด้วย เยี่ยม เยี่ยม จ้าจ้า นะคะมีเด็กก็ เตรียมความพร้อมดีมากๆนะคะให้เด็กใส่เสื้อชูชีพแล้วก็มีห่วงยางสำรองด้วย ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเด็กบางคนยังไม่ได้ไปเรียนหนังสือเนาะก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ที่เรือเนี่ยค่ะกินอยู่บนเรือ นอนบนเรือเป็นนับเดือนนับปีนะคะท่านผู้ชมอันนี้เราก็ต้องเห็นใจ ชาวเรือนะคะเพราะว่าเป็นอาชีพของเขาเนาะ พอจะไปเรียนหนังสือก็ขึ้นอนุบาลก็จะไปฝากญาติไว้บนบกอะค่ะที่เห็น ภาพข่าวมาก็เนาะแต่ตอนยังไม่เรียนหนังสือก็อยู่กับพ่อแม่ไปแบบนี้ค่ะเลี้ยงกันไปทำงานกันไปนะคะ